อ่ะก็มาสวัสดีพี่น้องกันเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่กับ ช่อง YouTube ช่องอูช่างโก้เนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาดูการทำงานครับ ของเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี เก่านอกครับ กับการทำงานวันแรกเนาะพี่น้อง เทสงานวันแรกครับ ไม่ใช่วันแรกแล้ววันสอง วันแรกมาครับ เซนเซอร์ เรียกเซนเซอร์อะไรเนาะเซนเซอร์ล็อกเนาะครับ เซนเซอร์ล็อก ช็อต เพิ่งไปซื้อมาเปลี่ยนครับพี่น้อง ทำงานได้กำลังปิดฝังครับ ทำงานปิดฝังโดย ป.ป้อมครับ กำลัง test ระบบครับ จบงานตรงนี้แล้วก็ เจอกันอีกงานครับ ขุดฝังท่อครับ จะย้ายรถไปในตอนเย็นเนาะพี่น้อง ก็มาดูความ ว่องไวคล่องตัวครับ ว่าพอได้ไหมครับ ขับโดย ป.ป้อมคนเดิม เรามาดูการทำงานเลยครับ ผมเมนติชมกันได้ครับพี่น้อง กับ ความเร็ว เป็นยังไงวันนี้ก็ ไปศูนย์ครับ สื่ออยู่ศูนย์โคราช ไปแต่สติกเกอร์อาริยะมาอีกสามแผ่น อยากติดให้พอเหมือนเหมือนกันเนาะพี่น้อง มีอาริยะคือเข้านะ ไม่มีเงินซื้อรถไหมครับ ก็ ใช้ตามเจ้าที่ทุนมีเนาะพี่น้อง เราอย่าไปฝืน สัจธรรมที่เรามีครับ มีแค่ไหน ใช้แค่นั้นพี่น้อง ทำนี่ก็หาได้เงินได้เหมือนกันครับ ทำไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็อยู่ตัวครับ ตรงไหนไม่ดีก็ซ่อมครับ การสโลปฟังครับ นี่ก็คือน้ำมันท่วม ผาออกครับเลยมาสโลปฟังขึ้นปิดเป็นคันนาเนาะ เนาะ ลองดูโอ้ปลาพูดพี่น้องเห็นไหมครับ อู้น้ำยังจะมีละหันเลยพี่น้อง อี ปลาใหญ่หลายครับแต่ว่าเอากินไม่ได้ครับน้ำลึก คันนี้ก็ ผมวัดความยาวทางบุงกี้ก็ แปดเมตรครับ แปดเมตรแปดเมตรความยาว Boom arm บุงกีครับแปดเมตร แต่ boom arm จะเขาเรียกถูกไม่ถูกนะพี่น้อง boom arm วัดได้เจ็ดเมตรครับ เจ็ดเมตรถ้าวัดบุงกีด้วยแปดเมตรครับ ทำไมถึงว่าเรียนร้อยสี่สิบนี่ ก็คิดว่ามันย้ายง่ายครับไปสะดวก เรียนสองร้อยก็ต้องมีหัวลากครับพี่น้องทุกวันนี้ โดนทางหลวงมาไม่คุ้มพี่น้อง ใครมีงานมีการก็เรียกใช้บริการได้ครับ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆดูกันไปยาวๆครับ คลิปนี้ สิ้นเดือนเรามีงานตักดินครับประมาณสองร้อยเที่ยวพี่น้อง ตอนนี้รถก็ อยู่ในการ ยังเช็คยังปรับแต่งเรื่อยๆเนาะให้มันอยู่ตัวครับ ตรงไหนคนขับบอกว่า ยังไม่ดีไม่ work ครับ จัดการครับ เราอย่าไปปล่อยให้มันบานปลายพี่น้อง ดูกันไปเรื่อยๆครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรเนาะ เรื่องแมคโครก็ไม่ค่อยรู้ครับ จากอะไรเขาเรียกเป็นอะไรเนาะพี่น้อง ดูการทำงานของคนขับเนาะครับ คนขับเป็นยังไง ดูกันเรื่อยๆดูกันยาวๆครับพี่น้อง การควรความจำกับ เดี๋ยวนี้ครับตัวครับ มันก็เก่ามันก็เริ่มเลื่อนครับ นี่ก็คือ สระหลังอูครับปล่อยปลา ในทีมงานช่าง คลายเครียดเนาะพี่น้องวันไหนอยากกินปลาก็เอาแหมาวันครับพี่น้อง ปลาไหลครับ ทำว่าเอากินยากไหมมันก็ เอากินได้อยู่พี่น้องแต่มันตัวใหญ่ๆพวก ปลาบึกปลายีสกมันเอาไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็ทำไปถึงเขาออกให้ดอก พอโทรถามปู่ยัง โทรถามปู่เนืองยัง ฮะ ไม่เอาดอกกินทุกวัน โทรถามปู่ยัง โทรให้ดึงวะ เออไปต้องคำไม่ได้ จอดทำไมครับ สงสัยร้อนครับแอร์ไม่เย็นพี่น้อง กำลังให้ช่างแอร์มาเช็คแอร์ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวมาหยุดขันสายกันครับ ทำงานสายไม่แน่น เดี๋ยวสัมผัสคนขับก่อน เป็นไงครับหัวหน้า
คืออยู่
คืออยู่ มาค้านนะ
อืม รถไม้ก็มีกลัวดอก
โอ้ <laughs> ต้อง ลอยลู่ได้ไหมต้องตีอีกละเอาของมาถอย มันมีน็อตดำยาวอยู่ดิ น็อตสลัก <laughs> คนขับบนครับจระบี อัดรถเกี่ยวมาอัดไมโครครับดังว่าเนี่ยเนี่ยซึ่งว่ะ อ่ะเดี๋ยวไปดูการทำงานต่อไปครับอันนี้ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เดี๋ยวก็ น่าจะไปจ่ายรถไปตอนค่ำครับ ตามอีกจากสองชั่วโมง เปิดเปิดเข้าบ้านพอดีครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากติดตาม คอมเมนต์ทักทายคุยกันได้พี่น้องสวัสดีครับผม